เพื่อนๆเคยประสบปัญหานี้ไหมครับ เวลาเล่นเกมมือถือแบบมีระบบ auto แต่เราไม่สะดวกจะเปิดเกมทั้งวันทั้งคืน ผมไปเจอแอปหนึ่งดีมากเลย นั่นก็คือ UGPHONE เป็น cloud phone นะครับ เหมือนเราเช่าคอมไว้เครื่องหนึ่ง ใครอยากฟาร์มชิลๆออกมาดูหนังฟังเพลง YouTube เหมือนเปิดคอมไว้ที่บ้าน UGPHONE แค่วันละ 8 บาทประหยัดค่าไฟด้วย โหลดผ่านลิงก์ด้านล่างได้เลยรับเพชรอีก 488 หรือจะเอาไปลดอีก 35 บาทก็ได้ TTICCC หรือคลิกลิงก์ด้านล่างได้เลย สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Tticc Channel นะครับอัปเดตข่าวสารเกม ROX กันนะครับผมและ ROX Next Generation เพิ่งประกาศสดๆร้อนๆเลยตารางอัปเดตในเดือนกรกฎาคมนะครับ มีอะไรกันไปบ้าง อะไรน่าสนใจและไม่น่าสนใจเราไปติดตามรับชมกันครับ ปึ้ม นี่เลยนะครับโพสต์ล่าสุดรอบนี้เดือนนี้คือเดือนมิถุนายนที่ผ่านมาเนาะมันก็จัดกิจกรรมเป็นครบรอบ 3 ปีอีเวนต์นอกนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย ก็จะไม่มีอัปเดตตัวเกมสักเท่าไหร่ มีระบบ rune เข้ามาว่าง่ายๆนะครับ รอบนี้นะครับเดือนกรกฎาคมก็จะมีการปรับค่อนข้างเยอะอยู่นะ อัปเดตค่อนข้างจะเยอะด้วยเช่นเดียวกันนะครับ แต่เราไล่เรียงตามปฏิทินไปก่อนแล้วกันนะครับ ก็คือ 15 16 18 แล้วก็ 28 แล้วก็สิ้นเดือนนี้นะฮะหลักๆไอ้มหาชนเนี่ยก็ตามนั้นแหละครับเพื่อนๆก็ยาวๆไปน่าจะเพิ่งถึงนั่นนะวันที่ 12 กรกฎาคม น่าจะจบเนาะเพราะว่าเดี๋ยว 32 ทีมปุ๊บ มันก็จะ 16 8 4 2 1 จบแล้วนะฮะไม่มีอะไร วันที่ 15 ครับสำคัญนะฮะอันนี้เป็นอีเวนท์ที่ขึ้นชื่อลือชาของช่องเราอยู่แล้วนะครับอีเวนต์คืนกำไรตลาดกลางนะครับ ก็นั่นแหละเดี๋ยวนี้มาบ่อยนะ รอบที่แล้วรู้สึกว่าปีนี้ก็เพิ่ง มีไปนะกุมภามีนาอะไรประมาณนี้ แล้วก็จริงๆมันจะมีทุกเดือน 11 พฤศจิกายนที่มันจะเป็นกิจกรรม Thanksgiving อะไรเงี้ย รอบนี้นี่มาบ่อยเลยน่าจะตอบรับดีอะมารัวๆนะ16 ข้ามเซิร์ฟก็หวังว่าจะมีชุด costume ใหม่นะเกมนะ อีเวนต์ฤดูร้อนเนี่ยอันนี้ไม่ทราบแล้วต้องรอดูนะติดตามรับชม ไอ้ GG ข้ามเซิร์ฟนี่ผ่านไปได้เลยนะมันมีกันทุกเดือนอยู่แล้วนะครับ เรามาดูที่จะอัปเดตใหญ่ในเดือนนี้ดีกว่าสิ้นเดือนนี้เลยนะค่อนข้างจะนานเหมือนกันนะ แผนที่ใหม่ครับ Einbroch มาแล้วนะ140 สักทีเถอะนะฮะปลดล็อกเลเวลสักทีเดี๋ยวนี้จะปลดล็อกเลเวลนะครับตามที่ผมเคยคาดการไว้นะว่ากรกฎาคมนี่แหละนะ แล้วก็ปรับสมดุลอาชีพครับรีวิวไปแล้วรับชมได้ด้านขวาบนหน้าจอได้นะ Einbroch ก็ทำไปแล้วด้วยนะขวาบนหน้าจอยาวๆได้เลยนะดูคลิปเราไล่เรียงกันตั้งแต่ Einbroch สมดุลอาชีพระบบสืบทอดสัตว์เลี้ยงเนี่ยยังไม่มีใครรู้นะครับแต่ผมเชื่อเลยนะ ว่าน่าจะต้อง เพชร ฟ้า สักอย่างอะเสียเงินแน่นอนครับ ใช้เงินบาทเงินจริงแน่นอนอะอะไรสักอย่างหนึ่งเม็ดก๋วยจงกุยจี้ Bowling Diamond อันนี้อาจจะเป็น เพชร diamond ผมก็ไม่รู้นะลองดูอะมีแน่นอนเสียเงินอะนะครับ แล้วก็ปรับปรุง guild order ครับก็จะดีขึ้น อันนี้มาจากเกาหลีทั้งนั้นนั่นแหละ แต่สืบทอดเกาหลีผมไม่ชัวร์ว่าเกาหลีจะมาก่อนหรือเปล่านะ ก็ไม่แน่เหมือนกันนะ ถ้ามาอะไรยังไง ถ้ามีข้อมูลผม แจ้งให้ทราบนะครับผม ตอนนี้เราก็ค่อนข้างอัปเดต แนวแนวเกาหลีแล้วอ่ะพูดกันตรงๆเลยนะ อ่ะ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ อัปเดตเดือนกรกฎาคม ที่จะมาใน ROX เยอะพอสมควรเลย เยอะพอสมควรนะ ปรับสมดุลอาชีพนี่ ลุ้นว่ะนะก็ลุ้นลึกๆแล้วกันให้มีเทควันโดสักทีนะครับ ที่แบบ เอเนจง energy ช้า เตะช้าแอนิเมชันนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย สักทีนะ ก็ไม่รู้เมื่อไหร่อาการ Gunslinger เนี่ยเข้ามาเดือน2เดือนก็เอาแล้วนะแต่ไงเทควันโดนี่ กี่เดือนแล้วก็ไม่รู้นะ ฝากกดไลค์กดแชร์ subscribe กระดิ่งช่องนี้ไว้ด้วยนะครับ Tticc channel ขอบคุณครับผม